ลองสลับด้านกันดูนะคะหมายเลข4ว้ายว้ายหมายเลข4เจอผียายแกนนี่ตายเลย สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้เราก็จะมาเล่น map obby กันอีกแล้วนะหรือ map กระโดดผ่านด่านนั่นเอง map นี้มีนามว่าหนี obby สยองขวัญนะสยองขวัญยังไงมาดูกันเขาบอกว่าในเกมนี้เนี่ยคุณต้องผ่าน Piggy Slender Man Freddy Zombie Among Us Imposter Siren Head Demon Girl Evil Teddy Scary Doll Baldi Granny Bacon Ghost Clown และอีกมากมายนะคุณกล้าพอที่จะชนะ Escape Horror Obby หรือไม่ เหนื่อย <laughs> ก็ในแบบนี้นะก็ประมาณว่าเราเนี่ยต้องกระโดดผ่านด่านไปเรื่อยๆแต่ระหว่างที่เรากระโดดผ่านด่านไปเนี่ยเราก็ต้องไปเจอตัว Piggy Slender Man Freddy อะไรแบบนี้หรือว่าซอมบี้นะคะก็น่ากลัวทีเดียวแม้แต่รูปภาพหน้าปกนี่ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยน่ากลัวมากเอาละค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันดีกว่านะคะกับหนี obby สยองขวัญไปเล่นกันเลยค่ะแทนอ่ะตอนนี้พี่นิวก็มาอยู่ใน map แล้วนะแล้วเราก็ใส่เสื้อของเซนอิสึนะคะมาเล่นนั่นเองนะทุกคนเพราะว่าลืมเปลี่ยนนะ <laughs> ไม่เป็นไรแล้วก็ใส่เสื้อของเซนิสึมาเล่นกันแล้วกันนะเรามาที่ด่านแรกนะคะด่านแรกนี่คือ stage แรกนั่นแหละจะเห็นว่ามีหัวหมูปิกกี้นะคะโผล่หน้าออกมาจากช่องประตูตรงนี้ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันมีชีวิตหรือไม่นะแต่ว่าเราเนี่ยต้องทำการเดินไปตามลูกศรนะคะมันจะมีลูกศรอยู่ตรงพื้นเราก็เดินไปนะทุกคนเดินไปเฮ้ยเห็นแกรนี่อ่ะเมื่อกี้มันเห็นแกรนี่แวบๆอ่ะแล้วเราก็จะมาทะลุอีกด่านหนึ่งนะคะแม้แต่ที่ save นะคะยังโอ้โหเป็นตาผีเลยนะคะเนี่ยน่ากลัวทีเดียวอ่ะโอเคโอ้โหมองไปด้านหน้านั่นคืออะไรกันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเบคอนซอมบี้นะคะเต็มไปหมดเลยต่อไปมันจะให้เรานั่งเรือไปแต่ว่าพี่นิวคิดว่าเรือเนี่ย ต้องจ่าย179 Robux นะคะแล้วมันยังมีนี่อีกนะทุกคนมีเฮลิคอปเตอร์นะคะเฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดเราขึ้นเครื่องบินไปเนี่ยจ่ายเท่าไหร่149 Robux เหมือนกันนะคะทางเดียวที่เราไปได้ก็คือต้องกระโดดน้ำลงไปแบบนี้นะ ต้องคือว่ายน้ำไปเองนะทุกคนนะอ่ะเราก็ดำน้ำไปนะทุกคนซึ่งน้ำในนี้นะคะเป็นสีเขียวนะคะไม่ใช่เขียวมรกตนะคะเขียวเหมือนน้ำเน่าทุกคนจากการที่ทดลองมาแล้วนะคะกระโดดไปไวกว่านะทุกคน ขึ้นฝั่งกันมาเลย ถึงแล้วนะคะเดินไปตามลูกศรเลยทุกคนจะเห็นว่ามีผีโครงกระดูกนะคะนอนจมกองเลือดอยู่นะทุกคนนะอ่ะเข้าไปโลดแฟบฟึบอ่ะเข้ามาที่ stage 3หรือว่าด่าน3นะเราเข้ามาที่ด่าน3แล้วอ่ะแล้วเราก็เดินไปนะทุกคนเดี๋ยวนะคืออะไรอ่ะไปได้ปะเนี่ยอ่ะผ่านไปโอ้โหว่องว่องมากหล่นลงไปว้ายโว้ยอะไรเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยทุกคนเดี๋ยวโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ย โอ้ย หล่นลงมาที่ด่านที่4เลยนะคะอ้าวเมื่อกี้เจอใยแมงมุมนะทุกคนแล้วเราก็ล่วงลงมานะทุกคนอุ้ยอะไรอ่ะอันนี้คือฟรีนะเป็นกล่องอ๋อโอเค เราต้อง นั่งไปบนกล่องแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆไหลไปอ่ะตอนนี้มันไม่ค่อยไหลแล้วมันไหลแรงแล้วทุกคนอุ้ยรู้สึกว่าตรงด้านข้างนั่นคือนี่มันผีคุณยายแกรนนี่นะโอ้ยเดี๋ยวไม่กล้าโดนเด้อแล้วก็มีอะไรเนี่ยอะไรเจอรี่หนูตัวยักษ์โอ้ยแล้วก็เนี่ยปิกกี้นะว้ายมาเพียบเลยบอสแดดเดี๋ยวคือยังไงไปไหนจะพาเราไปไหนจบยังโอเคอุ้ย แล้วก็มาที่ด่านที่5นะคะโขมาอย่างไวมากเลยทุกคนอ่ะตอนนี้พี่นิวมาด่านที่5แล้วนะคะจะบอกว่าไอ้สองฝั่งเนี้ยที่เราเห็นตรงเนี้ยมันคือของขายนะทุกคนนะถ้าเกิดเราจะซื้อเนี่ยเราก็ต้องจ่าย Robux นะทุกคนซึ่งแพงมากนะคะประมาณ300กว่า700กว่า Robux ก็ยังมีอ่ะ700กว่า Robux เลยนะคะแพงมากอ่ะอุ้ยอะไรเนี่ยผีอะไรผีจูออนเหรอผีจูออนบอกว่าให้เราทำการเลือกประตูนะคะหมายเลข1กับหมายเลข2เอาแล้วทุกคนประตูไหนอ่ะประตู1แล้วกันฟับเอ้าผ่านเฉยเดี๋ยวโอ้โหยังไม่หมดนะคะเมื่อกี้เลือกหมายเลข1ใช่ไหม ลองสลับด้านกันดูนะคะหมายเลข4ว้ายว้ายหมายเลข4เจอผียายแกนี่ตายเลยเดี๋ยวโอเคต้องมาเลือกใหม่หมายเลข3แน่นอนโอเคหมายเลข3นะโอ้ยังไม่หมดอีก <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้เราเลือก1กับ3พี่นิวมั่นใจว่าต่อไปต้องเป็นด้าน6แน่นอนฟึบ ถูกต้องเราเลือกถูกนะคะเมื่อกี้เราเลือก6เลือก7เลือก7โอ้ยเจออะไรอ่ะเจอ Siren Head นะคะโอ้ย เจอผี Siren Head โอ้แต่ละตัวนี่คือน่ากลัวทั้งนั้นเลยอ่ะเลือก8เลือก8นะ8ถูกต้อง8โอเคเรียบร้อยแล้วเราก็มาที่ด่าน9แล้วนะคะไม่แน่ใจว่า ในแมปนี้มีกี่ด่านนะทุกคนเฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอต้องมาเลือกประตูอีกนะคะเมื่อกี้เราเลือก8ใช่ไหม9ชัวร์โอ้ย เดี๋ยว ชีวิตนี้ไม่มีดวงเลยนะเจอผีเฟรดดี้ไนท์ไลท์นะคะอ่ะเลือก10นะคะทุกคน10ถูกแน่นอนโอเคเราก็ผ่านประตูมาได้แล้วนะคะโอ้อะไรกันเนี่ยอ่ะแล้วเราก็มาโผล่ตรงไหนเนี่ยโอ้โหที่สุสานเหรอสุสานฝังศพนะคะมีโลงศพด้วยอ่ะโอ้ยน่ากลัวโอเค save แล้วนะคะแล้วเราก็ทำการอะไรเนี่ย เลือกนะคะโอ้ยมี Piggy car ด้วยอ่ะน่ารักอะทุกคนเป็นเนี่ยเป็นหมูอะหมูปิกกี้อะแต่ว่าต้องซื้อนะคะทุกคนต้องซื้อปะหรือฟรีต้องซื้อนะทุกคนอันนี้เป็น Granny car นะคะ นี่ถ้าเกิดต้องการเนี่ย149 Robux นะคะถ้าเกิดใครต้องการความตะมุตะมินะคะต้องซื้อโอเค เราก็เอาอันฟรีไปนะอันนี้คืออันฟรีอ่ะ ไปรถเราต้องขี่รถไปทางด้านหน้านู้นนะคะซึ่งด้านหน้าเราเหมือนกับว่ามีตัวเบคอนนะคะตัวยักษ์ยืนอยู่นะคะทำไมเบคอนโหดจุงอ่ะตอนนี้เราก็ขี่รถไปเรื่อยๆนะทุกคน แล้วไงอ่ะต้องทำการหลบตัวเบคอนเหรออ๋อคือแบบว่าห้ามให้เบคอนยักษ์จับได้นะคะเราก็ขี่หลบมาด้านนี้นะทุกคนนะ นั่นแหละระยะทางคือไกลจริงอะทุกคนดูดิเห็นปะไกลมากถึงแล้วนะถึงจุดหมายแล้วไปเลยฟ้าบโอเคมาที่ด่าน11นะคะด่าน11นี้เราต้องนั่งรถรางไปนะคะ คือ เดี๋ยวนะ รถรางมีแบบฟรีอันนี้คือแบบฟรีนะคะแบบไม่ฟรีเป็นโกลเด้นเป็นรถรางสีทองโอ้แต่ว่าต้องจ่าย Robux โอเคเราก็นั่งอันฟรีไปนะอุ้ยแต่เราก็สามารถถ่ายรถรางสีทองไปด้วยกันได้นะคะอุ้ยระหว่างทางนี่ก็จะมี ปิกกี้นะคะแล้วก็ครูบาวดี้นะคะครูบาวดี้ก็มานะทุกคนโอ้ยน่ากลัวแต่เราก็สามารถผ่านไปได้แบบโดยดีนะคะเราก็นั่งผ่านผียายไปแฟบนี่ speed โค้ง <laughs> ด้านหน้านั้นก็ Slender Man นะคะโอ้โหจะบอกว่าสมกับชื่อ map นะคะ obby สยองขวัญนะทุกคนนะนี่โอ้โหแมงมุม เฮ้ยสาบานว่าต้องผ่านแมงมุมไปฟ้าบโอ้โหผ่านมาได้แบบโดยดีนะคะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตีโค้งตีโค้งด้านหน้าเป็นสปองบ๊อบผีนะคะสปองบ๊อบก็มาทุกคนรู้สึกว่าใน map นี้ไม่ค่อย jump scare เท่าไหร่นะคะก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าถ้าเกิดเล่นๆไปนี่คือผีโผล่มานี่ตกใจนะคะอันนี้เป็นผีจูออนปะคะเนี่ยโอ้โหผีผู้หญิงผมยาวฟ้าบโอ้ยน่ากลัวแต่ละตัวนี่คือน่ากลัวทั้งนั้นเลยอุ้ยด้านหน้าเรานี่คือเหมือนเป็นฟันนะคะฟันอะไรอะฟันแหลมมากแล้วเราก็ต้องเข้าไปในนั้นนะคะมันให้เราเลือกว่าจะเอาเป็นอันฟรีหรืออันไม่ฟรีอ้าวก็ต้องเลือกอันฟรีนะคะเลือกไปเลยอุ้ยอะไรอะ เฮ้ยน่าเล่นว้าวเป็นแบบสไลด์ลงไปนะคะอุ้ยน่าเล่นน่าเล่นอันนี้ดีอันนี้ดีอุ้ยจะร่วงไหมเนี่ยเฮ้ยสนุกดีทุกคน เฮ้ยนี่สนุกสนุก เฮ้ยดูสนุกดีนะนั่นแหละไหลไปนะคะทุกคนอย่างกับสไลเดอร์นะคะเหมือนกับว่าเรานั่งไปบนห่วงยางแล้วก็สไลเดอร์ลงไปอะไรแบบนี้ใกล้ถึงแล้วนะคะใกล้ถึงแล้วว้าบโอ้โหหมดเวลาสนุกแล้วสิฟับโอเค เฮ้ยด่านนี้สนุก <laughs> เป็นสไลเดอร์สนุกดีนะอ่ะ save ก่อนแล้วเราก็เข้าไปในถ้ำอีกทีหนึ่งนะคะฟ้าบ เดินเข้ามาเดินเข้ามาโอ้โหถ้ำลึกมากอุ้ย อะไรเนี่ยอันนี้คือยังไงคืออะไรสไลด์ไปเหรออ๋อเดินลงไปนะทุกคนเฮ้ยมันหาย มันหายทุกคนเห็นปะ มันมีการหายด้วยนะ <laughs> รีบเลยรีบเลยรีบเลยนะคะเห็นปะมันไล่มาแล้วนะมันไล่มาแล้วทุกคนนะเอากระโดดไปดิกระโดดไวกว่านะคะกระโดดไปเลยนี่ทุกคนรับรองว่าเราไม่ร่วงแน่นอนอ่ะแล้วก็ save ด่านที่17นะคะไปกันต่อเลยทุกคนอันนี้เราก็กระโดดนะคะปึ๊บ ง่ายๆนะทุกคนง่ายๆไม่ยากไม่ยาก easy easy นะคะ กระโดดไปเรื่อยๆให้ถึงฝั่งให้ถึงฝั่งเฮ้ยถึงแล้วแล้วก็เข้าไปในนี้เลยนะคะ ด่านที่18แล้วนะทุกคนเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะเขาบอกว่า final ด่านที่18คือด่านสุดท้ายโอเค ก็ยังไงไต่ขึ้นไปหายอีกแล้วนะทุกคนบันไดล่องหนอีกแล้วนะคะนี่มันไล่มาแล้วกระโดดขึ้นไปไวดีโอ้โหนี่คือบันไดอะไรเนี่ยสูงมาก นี่คือแบบถ้าสูงกว่านี้อีกนิดนึงคือเดินขึ้นสวรรค์ได้เลยนะคะรู้สึกว่ามันไล่ขึ้นมาได้เร็วขึ้นนะคะมันเร็วขึ้นนะเนี่ยเฮ้ยทำไมเร็วขึ้นน่ะเดี๋ยวโอเครู้สึกว่าตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะคะเราใกล้เดินถึงแล้วอีกนิดเดียวนิดเดียวเฮ้ยเส้นชัยเส้นชัยเปล่าว้าว save เลยยูหูในที่สุดเราก็เป็น the winner นะในแบบนี้เราถึงเส้นชัยแล้วนะคะบันไดล่องหนทำอะไรเราไม่ได้ฮะโอเคถึงเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนแล้วมันก็จะมีของรางวัลให้เรานะเป็น speed นะคะเดินเอาเดี๋ยวนะ speed เดี๋ยวนะประมาณ200อะ200นี่คือวิ่งไวนะโหวิ่งไวมากยังกับนินจาอ่ะละค่ะวันนี้นะพี่นิวก็ได้มาทำการเล่น map obby สยองขวัญนะคะเฮ้ยแบบนี้สนุกดีนะคะแปลกใหม่ดีแล้วก็มี item ให้เราซื้อแบบเสีย Robux เยอะมากเลยนะคะถ้าเกิดใครชอบความแปลกใหม่นะคะอ่ะโอเควันนี้พี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะพบกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บตอนนี้พี่นิววิ่งไวแล้วใช่ไหมเราลองมาวิ่งลงบันไดล่องหนกันดีกว่า ไปเลยนะโอ้โห แป๊บเดียว วิ่งแป๊บเดียวถึงฝั่ง